เขากบตัวนี้เลยเนี่ยกบตัวนี้เลยเนี่ยกบตัวเนี้ยกบตัวเนี้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ คราวนี้เราจะมา
อะไร
คราวนี้เราจะแข่งอะไรกันนะครับ คุณเกสครับ พูดกติกาให้ฟังหน่อยครับ
เราจะมาดูว่าใคร ใครตายคนแรกนะ
ใครตายคนแรก
ใครตายคนแรกเขา
ตายคนแรกเป็นยังไงครับต้องบทลงโทษคือหน้าขาวใช่ไหมโอเค
หน้าค่ะ อ่ะ
มาดูกันนะฮะ ว่าจะเป็นโคนันหรือเกรซยู ผมว่าน่าจะเป็น เปอร์เซ็นต์น่าจะไปแบบเกรซนะครับตายคนแรก เมื่อกี้เขาเกือบตายคนแรกแล้วนะถ้าผมไม่ชุบเขาก็ตายไปแล้ว
ใช่
ไม่ไหวนะแบบนี้ไม่ไหว เมื่อกี้เขา
ก็ซื้อเองที่ทำอย่างนี้ได้
มึ กอ้าวอย่างนี้อาไม่ชุบแล้วนะ ไม่ชุบแล้วนะพูดอย่างเงี้ย
<laughs>
เกมแรกเราก็ได้กินขนมฟรีแล้ว20 บาทนะฮะ เราลงตรงเมื่อกี้เลยตรงที่เรามาเมื่อกี้เนี่ย เก๋เข้าหนามมวยดิ หนามมวยเอาของเยอะ
ไหนนะมวย
เฮ้ยมีคนเกตมีคน เฮ้ยพูดจริงพูดจริงไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกมีคนจริงมีคนจริง มาลงฝั่งนี้
Marked a location.
มาถึงก็ยิงกันรัวๆเลย
เอาละครับเราจะได้เห็นแล้วครับใครจะหน้าขาวนะฮะ
เว้ยเจอปืนจาน
เกตบอกว่ามันมีคนอยู่ฝั่งนู้น
อะไรหนูอยู่ฝั่งนี้ มั่วเถอะ
ไหนฝั่งไหนเกตอยู่ฝั่งไหน
หนูอยู่ฝั่งติ้งนี่แหละแต่ว่าหนูอยู่บนนั้น
อ๋อ
ยิงเองหนูยิงเองหนูเห็นมันแล้ว
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ในบ้าน
บ้านไหนอะ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากยิงแล้วเดี๋ยวตาย ไม่เอาแล้ว
มีคนถอดใจเฮ้ยเกมอยู่บ้านกับอาช่วยด้วย ไม่
ไม่ใช่แบบ
ไม่ช่วยเหรอ
ก็ยิงคนอยู่เนี่ยลงมามันอยู่เนี่ย มันอยู่ในบ้านอยู่เนี่ย มันยิงรัวเลยอ่ะ นี่หนูไปสะกิดมันไงไปสะกิดมันนิดหน่อย ค่อยสะกิดอ่ะนะดิ
ไหนมันอยู่ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่หลังนู้นใช่ป่ะ
มันอยู่บ้านแหละแต่มันอยู่บ้านหลังฟ้า
เนี่ยหลัง
Marked a location.
จ่าเฉยเฉยตึง มันไม่ยอมมันโผล่มาก็ถึงนั้นนะแต่ว่า เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันจะตายแล้ว มันเจ็บหนักมันพันยาอยู่
โอ้ยิงโดนสองนัดบอกเจ็บหนักหมูอีกแล้ว
มันเจ็บ มันเข้าบ้านไปแล้ว ไม่อยู่ตรงระเบียงเหรอจ๊ะ
อ๋อเจอแล้วเกตนี่ไง โอ้ยเกือบครับเกือบครับ
อยากแค่ไม่ขาดแค่
ชุดสีชมพูนะเห็นไหมนะ อ้าวน็อกดิครับ
เพียง
เกมมันน็อกแล้ว
ทำไงได้ ให้ทำไงได้คนมันฉลาด แต่ต้องยิงคนแหละ
เนี่ย
เราไม่ได้แข่งคืนมาพอดี
มีคนกลัวตายฮะมีคนกลัวตายไม่กล้ามาช่วยผมดูดิครับ
ไม่ได้กลัวแล้วไง ก็แค่ไม่อยากได้คิวนะ
มีคนกลัวตายไม่กล้าเข้ามาครับดูดิครับทุกคน
อะไรอะไรหนูนั้นอยู่ หนูฟาร์มของ
ดู
นะมาดิมาดิ มาดิมาดิแน่จริงอ่ะแน่จริงอ่ะแน่จริงก็ออกมาดิ
มันมาชุบเพื่อนมันแล้วเนี่ย
ยิงมันสิ
โอ้โหเล่นกลัวตายอะเล่นไม่มาช่วยเลยอะ
วิ่งอยู่ เนี่ยเห็นไหมคนทำอะไรอยู่วิ่งอยู่
ไอ้แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวิ่งมาสุ่มสี่สุ่มห้า มันอยู่ข้างกำแพงก็อยู่บนบ้านเกต
ฮะ บ้านไหนอ่ะ
น็อกหนึ่งแล้วเนี่ย
เกือบถึงเชื้อเข้าขาแล้ว
อยู่ข้างกำแพงหลังฝั่งนู้น
ประตูทำไมเนี่ย คืออะไรอ่ะร้านนัดเหรอ
ใช่ล้านนัด
มันอยู่ในบ้านแล้วนะ
โอเค
ถ้าจะ เห็นมันอยู่ในบ้านเอ้ยมันยังไงนี่
ไหนอะ
มันเข้าไปแล้ว มันเห็นมันเมื่อกี้
มันอยู่ตรงไหน
มันน่าอยู่หลังกำแพงแล้วแหละ
ไม่มีระเบิดอะดิ
ไม่มีเหมือนกันอะ น้ำของไม่ใช่สักอย่างเลย
มันวิ่งอยู่ตรงไหนวะ
หนีไปแล้วเหรอ
ยัง มาแล้วนะ
มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ อะ มายัง สรุปมันมายังเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวนะ ไม่กล้าเช็คคนเดียวเลยเกมไม่มาเช็คอา
ด่วน หนู ว่ามันน่าจะมาหาหนูแล้วแหละ
มีคนกลัวตายครับน้องๆนี่ไงเกมมันอยู่นี่เห็นไหมนี่วิ่งอยู่เนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยอ่ะ
ตายอะครับน้องๆมี
ใช่ครับนั่น
คนกลัวตายครับน้องๆเขาไม่กล้าลงมาครับน้องๆดูดิครับมาเก็บของอย่างเดียวครับน้องๆเอา100 นัดเนี่ยเอาป่ะ
เอา ไหนไหนแลกกับจาน
ไม่เอาปืนจานอาได้แล้ว
ไหนปืนล้านนัด
ก็นั่นไงก็หาดูสิโอ้ยังไม่ได้หาอะไรเลย
เห็น ไม่เห็นนะโทษที อย่าเพิ่ง เมื่อกี้แมว
อะไร
มันหายไปไหน แป๊บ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 เอาไง
เกตระวังเลดโซนนะ
ไม่กลัวครับผม เพราะผมไม่ได้อยู่ในโซ่นะโรตี
มีคนกลัวตายครับน้อนๆเมื่อกี้ไม่ช่วยผมยิงอะครับน้อนๆแอบฮะ มีคนแอบอยู่ในบ้าน
ไม่ได้แข่งคิวนะ
มีคนกลัวหน้าขาวครับน้อนๆ
ไม่กลัวทาแป้งหน้าขาวเลยทุกวัน
ไม่กลัวแต่ก็ไม่กล้าครับน้อนๆไม่กล้าไปยิงช่วยอะน้อนๆ เกสเจอคูณ4ป่ะ
ขอก่อนแป๊บนะไม่เจอมีแต่คูด
มีแต่คูณ6เหรอ
อืม
เกสใช้ป่ะ
เฮ้ยไอ้ติ๊ก ใช้สิ
ใช่ป้าเข้าวงดีกว่าวงแรงอ่ะวงเจ็บแล้วเนี่ย โอ้ยาไม่มีด้วย
เก๋ มียา5 กล่องตอนนี้เหลือ4 กล่อง
เฮ้ยมีคนมา
มีใครอะครับนอนนไม่พันยาเหรอครับนอนน
ใจเย็นฮะนอน
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
มีคนมา
เอาขบสองเปล่าเอาขบสองเปล่า
no ไม่เอาอามีแล้วคูณ2ฮะ เข้าวงดีกว่านะครับน้อนๆเนี่ยมันวิ่งอยู่แถวๆเนี้ย วงไกลนะครับน้อนๆไม่มีรถด้วยนะฮะหารถเลยนะฮะ
แป๊บแป๊บ แป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ ดู
แบบอะไรล่ะ และไม่ใช่ดวง
อีนูนใช่ไหม
โอ้โหไม่มีรถเลยอะเกสเจอรถเปล่าเอารถมารับอาด้วย เนี่ยบ้านตรงนี้มีรถเกสซ้ายมือ
มันไม่อยู่แล้ว
เอ้ยเจอรถแล้วไปเอารถก่อน เดี๋ยวไปรับเกสวิ่งเข้าวงสิวิ่งไปไหนอะ นั่นไง เกสหน้าขาวแน่ เกสพันผ้าพันแผลก่อนนะ พันผ้า พันผ้าพันแผลเลยเร็วๆ
อุ๊ยไปไม่ได้
พันผ้าพันแผลอย่าปั๊มยาใหญ่
ไม่ทัน
ทันเปล่า
ไม่ทัน
มาขึ้นรถเร็วๆ
โอ้ย กูเก็บแมงอีนูนอยู่แป๊บนึง
เอาเราไม่กดขึ้นรถก่อนเรา เออจะได้พาเข้าวงก่อน
มีตัวเดียวนะ
โอ้ยเกือบได้หน้าขาวแล้วเราอะ
มีอีกไหม
ไปเก็บของมาเหรอ เฮ้ยจะตายวงแล้วเฮ้ยข้างหน้ามีคน
ยาไม่ได้
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนปั๊มยา
ยาไม่ได้ พันแผลอยู่พันแผลอยู่ โอ้ยเจ็บเลย
ข้างหน้ามีคน เกตระวัง
ไม่ขอพันยาก่อน
ข้างหน้ามีคน
พัน ยาอยู่แป๊บนึง ไปหาอีกไหมไปดูไหมดูไหม ไปดู เก็บไว้ไม่ตาย
มันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย
Marked a location.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย มั่ว ยิงมั่วอีกแล้ว
ดูไปดู เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ตรงนั้นนะเออนี่ยังไม่ได้เก็บอยู่นี่
ขึ้นรถ เกตขึ้นรถเร็ว
ไหนไหนนี่
เร็วสิ
รถไหน
รถอยู่นี่ มัวแต่หนีวงครับน้อนๆ ไม่ได้ยิงหรอก
ติดติดติด ยังนี่บนหัวเนี่ยก็มี ติด
อะไร
ได้เยอะ นะ
โอเค เดี๋ยวลงไปกินก่อน
การกินสนุกเลยค่ะเนี่ย
เกมมันเหลือ3คนเนี่ย
โอ้ยแพ้แน่ดูแล้ว
มันมีตี้หนึ่งเหลือคนเดียวอ่ะ
ไปแน่หนูบอกเลย
ใครตายเกสอะตายอีกแล้วแน่
ไม่ อยากหน้าขาว
ๆ เกสได้หน้าขาวแน่
สนุกเลยค่ะเนี่ย
เฮ้ย เกสมีคนข้างหน้า วิ่งมาแล้ว2คน
Marked a location.
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่หลังหิน อยู่หลังหิน โอ้โห ยิงอะไร ยิงอะไร ยิงอะไรอ่ะ ยิงอะไรอ่ะ ยิงอะไรอะเกต
อะไร อะไร
มันยังไม่โผล่เลยโอ้โหยิงเงายิงเงาเลย
ไม่ติดอะไร มันโผล่แล้ว มันโผล่แล้วแล้วหนูก็ยิงมันมันวิ่งอยู่อ่ะ ไหน
ระเบิดมาอีกแล้ว ตายคู่แน่เลยเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวก็หน้าขาวหรอกโถ มันมีตัวข้างล่างตัวหนึ่งเนี่ย
ระเบิดอะไรก็ไม่มีทั้งนั้นอ่ะ
ล้มหนึ่ง
มันจะ ตายแล้วศูนย์หมดหนูไม่ได้ใช้ปืนเลยนะ เออ
กินไก่เว้ย
ไม่ เอา
กินไก่ไม่มีใครหน้าขาวอะครับ
ก็ไม่ตายแล้วนะโคตรโต
กินไก่ไม่มีใครหน้าขาวอะครับเป็นไปได้ไงครับเนี่ย
ตายแล้วเหรอไม่เก็ตเองนะ
แหมแต่เบอร์สองเขาล้มบ่อยมากเลยนะฮะเบอร์สองอะ
มันล้มบ่อย มีปืนไม่ค่อยมีด้วยนะประเด็นปืนไม่ค่อยมาด้วย
นั่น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 คุยใหญ่
มามามา
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะเกส
ได้ได้ได้ค่ะเนี่ย ค่อยไปมา
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เน้นเลย